เคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมครับว่า มีบางอย่างที่เรามองไม่เห็น แต่เรากลับสัมผัสได้ว่ามันมีอยู่จริง วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของป่าที่ยังอยู่ครับ ซึ่งเป็นเรื่องสั้นที่จะพาเราไปตั้งคำถามกับความเป็นจริง และบางทีอาจจะเป็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจของเราเอง เรื่องมันเริ่มขึ้นแบบเรียบง่ายมากเลยครับ ลองนึกภาพตามนะฮะ แสงแดดยามเช้าอ่อนๆ วินดากับแพรกำลังเดินออกจากป่าโคกปราสาท แต่บรรยากาศรอบตัวมันกลับเงียบ เงียบจนผิดปกติเลย มีแค่เสียงลมหายใจของทั้งคู่เท่านั้น ที่พอจะยืนยันได้ว่าทุกอย่างมันยังเป็นเรื่องจริง หรืออย่างน้อย ก็ในตอนนั้นนะครับ แต่แล้วเรื่องที่ไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้นครับ ปริศนาที่เป็นหัวใจของเรื่องนี้ก็คือ จะเป็นยังไง ถ้าป่าทั้งผืนที่เราเพิ่งจะเดินออกมาเมื่อกี้ จู่ๆมันก็หายวับไปต่อหน้าต่อตาเลยละครับ คือวินดาหันกลับไปมอง แต่สิ่งที่เห็นคือ ความว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลยครับ ถนนลูกรังที่ทั้งคู่ยืนอยู่เนี่ย มันทอดยาวเข้าไปในที่โล่งๆเลย เหมือนกับว่าป่ามันเพิ่งจะคืนพื้นที่ตรงนั้นให้ ไม่เหลือร่องรอยของต้นไม้ แม้แต่ต้นเดียว ทีนี้นะครับ งงเลย คือภาพที่จำได้เนี่ย มันคือป่าทึบชัดๆเลยนะ แต่พอผู้ใหญ่บ้านเอาแผนที่ดาวเทียมมาเปิดให้ดูเท่านั้นแหละ โอ้โห กลายเป็นว่าตรงนั้นมันเป็นที่โล่งเฉยเลยครับ ในแผนที่ไม่มีสัญลักษณ์ของป่าอยู่เลย อ้าว แล้วตกลงความจริงมันคืออะไรกันแน่ล่ะเนี่ย และพอวิทยาศาสตร์ให้คำตอบไม่ได้ ก็ต้องหันไปพึ่งภูมิปัญญาชาวบ้านล่ะครับงานนี้ ซึ่งก็คือภูมิปัญญาของผู้เฒ่าในหมู่บ้าน ที่ท่านได้ให้ปริศนาบางอย่างเอาไว้ให้ไปขบคิดกันต่อ คำตอบของผู้เฒ่าเนี่ยโอ้โห ลึกซึ้งมากครับ ท่านบอกว่ามันบ่ได้หายดอก ป่ามันแค่บ่ให้ผู้บ่พร้อมเห็น เห็นไหมครับ ท่านไม่ได้บอกว่าเป็นเรื่องผีสางหรือเรื่องลี้ลับอะไรเลยนะ แต่ท่านบอกว่ามันเกี่ยวกับความพร้อมของใจเราเองต่างหาก คำถามสำคัญที่ตามมาทันทีก็คือ แล้วไอ้คำว่าไม่พร้อมที่ว่าเนี่ยมันหมายความว่าอะไรกันแน่ล่ะครับ นี่แหละครับคือคำใบ้ของผู้เฒ่า ท่านบอกต่อไปว่า เมื่อมีคนหลงตนมากพอป่าก็สิเปิดอีก ดังนั้นการไม่พร้อมในที่นี้ก็คือสภาวะหลงตนนั่นเอง พูดง่ายๆก็คือ สภาวะที่เราโดนอีโก้หรืออัตตาของตัวเองบังตา จนมองไม่เห็นความจริงบางอย่าง แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะปริศนานี้เองเนี่ยมันนำไปสู่การเดินทางครั้งที่สองของแพร แต่คราวนี้เธอต้องกลับไปเผชิญหน้ากับมันคนเดียวครับ หลายเดือนผ่านไปเลยนะครับ แต่แพรก็ยังคาใจอยู่ สุดท้ายก็เลยตัดสินใจกลับมาที่นี่อีกครั้งคนเดียว แต่ภาพที่เห็นนี่มันคนละเรื่องกับครั้งแรกเลยครับ ไม่มีป่าทึบแล้วครับ มีแค่ดงไม้เตี้ยๆกับศาลไม้เก่าๆหลังหนึ่งเท่านั้นเอง ถ้าให้เทียบกันจะๆเลยนะครับ ครั้งแรกเนี่ยมากับเพื่อน มีอุปกรณ์ครบ แต่ในใจนี่สับสนวุ่นวายไปหมดเลย แต่ครั้งที่สองเนี่ยมาคนเดียวเลยครับไม่ได้พกอะไรมาเลยนอกจากหัวใจที่มันนิ่งสงบกว่าเดิม และที่ศาลไม้เก่าๆ ว่างๆ หลังนี้นี่เองครับ ที่แพรได้ค้นพบกับความจริงทั้งหมด คือศาลมันว่างเปล่าจริงๆ นะครับ ไม่มีชื่อ ไม่มีของไหว้ ไม่มีรูปปั้น ไม่มีแม้กระทั่งเงาเลย มันคือความว่างที่รอให้เรามองหาความหมายจากข้างใน ไม่ใช่จากของที่เห็นอยู่ข้างนอก แล้วนี่คือสิ่งที่แพรสวดภาวนาออกมาครับ เธอบอกว่า ขอบคุณที่บ่ไล่ข่อยออก แต่ไล่อัตตาข่อยไป วินาทีนั้นเธอเก็ตเลยครับว่าสิ่งที่กั้นเธอออกจากป่าไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรจากข้างนอกเลย แต่มันคืออัตตาของเธอเองนี่แหละ แล้วตอนนั้นเองมันก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาในหัวของเธอ ไม่ใช่เสียงจากป่าที่ไหนนะ แต่เป็นเสียงจากสติปัญญา จากข้างในใจของเธอเอง เสียงนั้นบอกว่า การตื่นรู้บ่ได้ทำให้เจ้าพิเศษกว่าไผ แต่มันทำให้เจ้าบ่ต้องหลอกตัวเองอีก โอ้โห คือประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะพิเศษกว่าใครเลยนะครับ แต่หัวใจสำคัญของมันคือ การที่เรากล้ายอมรับความจริงเกี่ยวกับตัวเราเองต่างหาก และจากตรงนี้แหละครับ ทุกอย่างก็เริ่มคลี่คลาย เรื่องทั้งหมดกำลังจะบอกเราว่า ป่าที่พูดถึงกันเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่แค่ต้นไม้ใบหญ้าแล้วล่ะครับ นี่น่าจะเป็นบทสรุปที่ทรงพลังที่สุดของเรื่องนี้เลยครับ ป่าไม่ได้เฮี้ยน คนต่างหากที่ยังไม่กล้ามองเงาของตนเอง ป่าในเรื่องนี้มันเลยไม่ใช่สถานที่จริง ๆ แล้วล่ะครับ แต่มันคือสภาวะในใจของเรานั่นเอง ถ้าจะให้พูดง่าย ๆ ก็คือ ป่ามันก็เหมือนเป็นภาพแทนของความจริงในใจเรา เป็นส่วนที่เรายังไม่พร้อมจะมอง หรือที่เขาเรียกกันว่าเงาของตัวเองนะครับ เป็นความจริงที่เรามักจะใช้อีโก้หรืออัตตามาบดบังเอาไว้ เพราะฉะนั้นป่าผืนนั้นมันไม่ได้หายไปไหนเลยนะครับ มันยังคงอยู่ตรงนั้นแหละ แค่รอคอยวันที่เราพร้อมจะสลัดความหลงตนทิ้งไป แล้วหันกลับไปมองมันอย่างจริง ๆ จังๆ สักที เรื่องราวนี้ก็เลยทิ้งคำถามสุดท้ายเอาไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปคิดต่อนะครับว่า แล้วป่าที่อยู่ในใจของเราล่ะครับ มันยังคงอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า